ครับวันนี้เราก็มาบ้านอุ๋มอิ๋มนะครับอุ๋มอิ๋มชวนมาว่ายน้ำนะครับ
เด็กๆเตรียมว่ายน้ำ
อุ๋มอิ๋ม
นี่อุ๋มอิ๋มโชว์ชุดใหม่สิลูก
โชว์ชุดเนี่ยชุดสวยป่ะโอ้โห
อันนี้ชุดใหม่ใช่ไหม โอ้ชุดใหม่ พ่อซื้อ
เวลาพ่อซื้อพ่อไม่ดูหุ่นเลยนะว่าหุ่นหนู
แล้วพ่อไม่ถูกแล้วพ่อก็ต้องซื้อสีดำถูกแล้วจะได้ดูผอม
แล้วพ่อแม่ไปทำกับ
อ่ะไป
เด็กๆจะไปว่ายน้ำแล้ว
อยู่กับพี่ตูนไม่ต้องมา
แล้วยังไงอ่ะต้องเปลี่
ขี่รถผมไปอ่ะ
ยนชุด
ไปบอกบ้านเลขที่
อะบ้านเลขที่อะไรหนูยังไม่รู้
99/422
อะไรนะ
มึงก็ไปส่งก่อนก็ได้มึงก็ไปส่งแล้วกลับมาเดี๋ยวเอารถกูไป
อันนี้ไปด้วย
รับกลับมา เฮ้ยเดี๋ยวกูเอารถกูไปเดี๋ยว
ไปอยู่ข้างนอกเย็นๆ
ก็ มาบ้านดวงดีครับ คือวันนี้ เด็กอ้วนนะครับเด็กอ้วนนัดอุ๋มอิ๋มมาว่ายน้ำเลยครับ
ไปเร็วๆ แม่
เด็กอ้วนนัดอุ๋มอิ๋มมาว่ายน้ำนะครับมาเยี่ยมบ้านอุ๋มอิ๋มนะครับบ้านอุ๋มอิ๋ม อุ๋มอิ๋มซื้อบ้านใหม่ครับมีสระว่ายน้ำไหมลูก
มีค่ะมีสไลเดอร์ด้วย
แล้วมีอะไรด้วย มีสไลเดอร์ด้วยพูดดีๆค่ะพูดดีๆ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เก่งเลย
อยู่ข้างนอกเย็นๆเลย
ดูดิ ต้องรีบ ใจร่มๆ
ก็มันจะอ้วกอะ
ก็ไปอยู่ร่มก่อนอยู่ร่มก่อน
99/422
ถ่ายว่ายยังไง
420
แต่เขาเตะ
ไปไกลๆกล้องเลยไอ้หมูตูหมูตู
หมูตื้อ
แล้วเดี๋ยวหิวก็ค่อยกลับมากินข้าวบ้างเนาะ หนูกินข้าวไม่ได้บอกเพราะอะไรคะหนูกินข้าวไม่ได้เพราะอะไร
ทำไมอ่ะทำไมกินข้าวไม่ได้เพราะอะไรลูก
อ๋อมันแน่นกินข้าวไม่ได้เดี๋ยวมันแน่น
พ่อจะเอาน้ำไปทำไม
เผื่อหิวไงลูก
เดี๋ยวมันแน่น เผื่อหนูเล่นน้ำแล้วหนูหิวไง
หนูอยากกินน้ำ
น่านว่าละ
ตอนนี้เราก็มาถึงสระว่ายน้ำนะครับ บ้านดวงดีครับ ถึงสระว่ายน้ำแล้ว
อ๋ออิ่มไปเอาสิลูกอิ่มว่ายไม่ได้ใช่ไหมลูก พ่อเอาชูชีพให้อิ่ม
ไม่ได้เปิดนะเพราะ
อิ่มอิ่ม
ถ่ายวิดีโอ
พี่การ์ตูนหนาว
หนาวอ่ะเย็นเลยเหรอ
ตรงไหนลึกอ่ะตรงลึก
ไม่ลึกหรอก
หนาว
อิ่มมันยังว่ายไม่ได้
นี่ก็
อิ่มยังว่ายไม่ได้ลูก
ว่ายไม่ได้
ว่ายไม่ได้เล่นบอร์ดนี่ลูก
ทำไมไม่เอาชูชีพมา โคตรหนาวเลย โคตรหนาวเลยอ่ะคุณแม่ก็ให้หนูได้ใส่ใหญ่ใส่ชูชีพไง
พี่ตูนว่ายไปค่ะลองไปทางนู้นนี่
เดี๋ยวลองลืนดูก่อน นี่ไงถึง
เอ็ มเล่นตรงนี้ก่อนลูก เล่นสายเล็กก่อน
แม่ขอแว่นหน่อย พ่อขอแว่นหน่อย พ่อขอแว่นหน่อย
หนูมีแว่นเหรอเอ็มเฮ้ย เอ็มไม่ต้องรีบลูก
ไม่ใช่จ้ะ
พี่การ์ตูนเขาว่ายเป็น
พี่การ์ตูนเขาซ้อมมาแล้วอ้าวอ้วนว่ายอย่างนู้นนี่เหนื่อยไหม
ขอแว่นก่อน มันนะ โคตรใหญ่โคตรหนาวเลย
น้ำเย็นเหรอลูก
แม่ขอแว่นหน่อย ทำไมไม่ล้างก่อน
เอาไว้หลังรถไม่ต้องล้างหรอกใส่ไปเถอะ เรื่องมากจะเอาไหม
ขอแว่นหน่อย
เป่าเลยอ่ะมีแรง
ขอแว่นหน่อยแม่ ขอแว่นหน่อยค่ะ ไปใส่เล็กดีกว่า
นี่ครับเด็กอ้วนนะครับ เด็กอ้วนก็มาเล่นบ้านอุ๋มเอ็มนะครับ
เฮ้ยสาเล็กอุ่นอะ
สาเล็กอุ่นเนี่ยมันแดดมันร้อน
เฮ้ยหนูก็สาเล็กเหมือนกัน
เอ็มลงสาเล็กเลย
แล้วก็หนีอีก
ไม่ต้องหนีอิ่มหรอกดูน้องด้วยนะเดี๋ยวน้องว่ายน้ำไม่เป็นถ้าน้องว่ายน้ำจะจมหนูอุ้มน้องขึ้นเลยนะ
ฮะ แม่ขอแว่นหน่อย
เข้าใจป่ะว่าขาหนูถึงหนูอุ้มน้องขึ้นเลย อันไหนสายใหญ่
ตรงนี้ไงสาเล็ก
ตรงนั้นก็ลึกแล้วเหรอ เมตร20อิม
ก็ไอ้อ้วนมันเกินแล้วไอ้อ้วนมันเกินแล้ว
หนูลงได้แค่ตรงบันไดใช่ไหม
อ้วนว่ายเลย
20เหรอคะอ๋อลูกหนูว่ายได้ลูกหนูว่ายได้
ว่ายเลย
อยากได้ชูชีพ
โอเค ว่ายป้า
แล้วไปนะ ถ้าหนูจะว่ายลงไปหนูต้องใส่เสื้อตัวนี้
เหมือนที่แม่ใส่ให้หนูไง
แล้วหนูลงลึกได้เหรอ
ให้น้ำโหน้ำเค็มมาก
แต่หนูต้องมีอันนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่การ์ตูนลากไปก็ได้ไม่เป็นไรประตูพี่การ์ตูนอุ้มได้อยู่แล้ว
ไหนลองดูดิเพราะว่า ลุงยังอยู่กันไปเลย ไม่ลองดูดิว่ามันจมไหมถ้ามันไม่จม ก็ว่ายได้
แม่เนี่ยลองสายใหญ่เลยลองสายใหญ่เลยลงเลยลงเลยพี่ตูนโอ้โห
ตีไป
นี่นี่ นี่นี่
ยืนขึ้นมา
โอ้ไม่เอาไม่ต้องมุดไม่ต้องมุด
อย่ายืนให้หน่อย
เออเออได้เว้ยได้เว้ยโอ้ เออเอาแล้วเว้ยยาวเลยยาวทีนี้ยาวเลย โอ้
หนูอย่าพยายามคว่ำหน้านะถ้าหนูจะจมหนูเงยขึ้นไว้แล้วหนูตีขาไปเรื่อยๆมันก็จะไม่จมเข้าใจไหม
ว่ายด้วยว่ายเอามือว่ายอย่างเงี้ย เอามือตีน้ำด้วยลูก
แม่ปุ้ยลงไม่ได้นะลงจับหนูไม่ได้นะ เปียกแล้วไม่มีชุดเปียกเหรอ
ทำไมไม่เอาฉันมา
เออชุดแม่อิ่มเยอะแยะ
เอาว่ะ อาย
โอ้โหต้องมุดน้ำลงไปด้วย ไม่เอามือตีดิลูกไม่เอาขาตีอย่างเดียวเอามือตีด้วยลูกเอามือตี
ไม่ถึงก็ลอยขา
เอามือตีเอามือตีด้วยมือไหว้เออมือแหวกไปมือแหวกด้วยมือแหวกด้วยมือ แหวกด้วยมือแหวกด้วย มือแหวกน้ำด้วยแล้วขาตีอย่างเดียว
อะไร
ไปดี
น้ำเข้า
ๆไม่ได้ถึงสายอะไร
ถ้ามันต้องมีตื้อนะ
ตอนนี้หนูว่ายได้แล้วนะ
ผมได้เลย
เอาอ้วนเดี๋ยวว่ายมาหาพ่อได้ใช้เวลาเท่าไหร่ มา ว่ายมา1 2 3
เหนื่อยอ่ะ
ลึกไหมถึงไหมดูขาได้ขาถึงไหมลูก ก็ยังถึงอ๋อ1.20 เมตรใช่ไหม1.20 เมตรทั้ง
ไม่ต้องขย่งก็ถึง
1.20 เมตรทั้งสระเลยใช่ไหม ครับวันนี้เด็กอ้วนนะครับ เด็กอ้วนพาสวบนะครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านอุ๋มอิ๋มนะครับ อุ๋มอิ๋มพามาว่ายน้ำนะครับ อ๋อครับ
โอ้ยเหมือนฝนตกเลยอ่ะ เลยเหรอ อิ่มฝนตกเลยอิ่มปี ตีเหมือนฝนตกเลยเนาะทำไมน้ำมาเค็มจัง
อ๋อมันบ่อเกลือลูกบ่อเกลือ
ก็เขาใส่เค็มไง
บ่อเกลือ
ใครจะไปรู้อ่ะ แม่ปรับให้ยังอ่ะไข่เค็มไงเอามา ฮะ
เอามือไหว้ด้วยเออมือช่วยด้วยมือช่วยด้วย
เธอติดตามนะ